สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันที่ตู้ใหม่นะครับได้เข้าพอดี patch 1.6 ได้เข้าพร้อมกับ ตู้ rate up ตู้ใหม่น้องKleeนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ เป็นฮีโร่ที่ผมยังไม่มีเนาะผมก็เลยว่าจะมาเปิดหาซะหน่อยนะครับ เพราะว่าน้องKleeเนี่ยมีความ อเนกประสงค์อย่างมากโดยเฉพาะการต่อสู้กับตัวละครที่เป็นศัตรูที่มีโล่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโล่ไม้โล่หินนะฮะหรือว่า โล่เกราะน้ำแข็งนะฮะก็น้องKleeสามารถจัดการได้หมดขอแค่ไม่ใช่อะไรที่เป็นธาตุไฟน้องKleeจัดการได้หมดนะฮะก็ เป็นตัวละครที่อเนกประสงค์มากและดีนะครับผมถึงแม้มันจะเล่นยากไปหน่อยนะครับผมก็ ตู้ rate up ตู้นี้นะครับมีKleeเป็นตัวละคร5ดาวนะครับส่วน4ดาวก็จะมีฟิช ซูโครสแล้วก็บาบาร่าซึ่ง3ตัวนี้ของผมอ่ะC6 หมดละนะ <laughs> ผมก็เลยมีเป้าหมายแค่น้องKleeแค่ คนเดียวนะครับ ส่วนตู้อาวุธนะครับจะเป็นLost Player ซึ่งผมมีแล้วนะครับ Skyward Pride อันนี้ผมยังไม่ต้องการเท่าไหร่นะครับ อาวุธ4ดาวจริงๆผมแอบอยากได้ธนูนะ เพราะมันเป็นธนูที่เหมาะกับฟิชมากนะฮะฟิชชอลหรือฟิชก็ได้นะครับเหมาะมากจริงๆ แต่ว่า พอดี คือผมอยากได้ตัวละครมาก่อนครับ ธนูไม่จำเป็น เพราะว่ามีฟิชไม่ใช่เป็นตัวละครหลักของผมณตอนนี้นะครับผมก็เลยยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ ก็ โอเค ผมมีทั้งหมด 80 เม็ดนะครับ ก็ ค่อนข้างการันตี rate up ได้1นะ ก็เพราะว่าเนี่ยประวัติใช่ไหมผมมีเปิดไปแล้วจากตู้ที่แล้วใช่ไหมได้EULAแล้วก็เป็น 4 เป็น 84 นะครับ เพราะฉะนั้น บวก 4 กับบวกอีก 80 เป็น 84 เนี่ย ได้ 5 ดาวแน่นอน แต่จะได้คีย์หรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับผมมา 10 ลุย สีม่วง <laughs> ไม่แปลกใจนะครับ I am not surprised Bloodstain ได้อะไรบ้าง คือ เนื่องจาก rate up 3 ตัวที่ว่า C6 หมดแล้วนะ ก็คือถ้าได้มาผมก็ได้ไอ้ Star Glitter 5 ดาวไปแลก มาได้อีกนะครับผม บาบาร่านะครับ มี skin น้องด้วยนะครับ patch นี้ ต้องไปทำกิจกรรมถึงจะได้ฟรีมานะครับผม บาบาร่าตัวเดียวหรือเปล่านะ บาบาร่าตัวเดียวนะครับผมไม่เป็นไรมา นี่ 135 Stardust นะฮะไปต่ออีก 10 นะฮะ ได้อะไรเอ่ย <laughs> สีม่วง ไม่แปลกใจนะ เอาจริงๆ คือไม่แปลกใจเลยอะถ้าแบบ2 roll และ 20 roll แรกจะเป็นสีม่วงนะครับ Harbinger นะฮะ อ๋อ Favonius Lance ผมไม่อยากได้อะผม ขัด 5 ไปแล้วอันหนึ่งนะ Favonius Lance ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ บาบาร่านะฮะ นี่ได้ Star Glitter บาบาร่า2ตัวแล้วนะ <laughs> บาบาร่า2ตัวแล้วนะ เนี่ย โอเค ได้นี่มา10เม็ดแล้วนะฮะ 5เม็ดเนี่ย ได้เพชร1อันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือเปิดได้1อัน ก็ได้คืนมา1 เหมือนกับได้เพชรคืนอ่ะ นี่ ได้เพิ่มอีก2อันนะครับ มา ถัดไป สีม่วง <laughs> ม่วงอีกแล้วนะฮะ ไม่แปลกใจเลย Fearless Shadow นะฮะ Cold Steel นะฮะ Fearless Shadow อีกแล้ว ไหนดูซิสีม่วงเป็นอะไรนะฮะ อะไรก็ได้ผมอ๋อโอ้ Sacrificial Sword อ๋อ นี่ของดีนะครับ เพราะว่า ของผมอะมีแค่ขัด3นะ นี่ผมได้ขัด4มาแล้วนะครับ เอาไปขัดได้เพิ่มนะ ถือว่าดี ถือว่าดี <coughs> ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ค่อนข้างเกลือเหมือนกันนะ อย่างน้อยให้ตัวละครมาสักหน่อยก็ดีนะ 30 ใช่ไหม โอเค เหลือ 50 นะฮะ ไป อีก 10 นะฮะ มา สีม่วง <laughs> ไม่แปลกใจเลยอะ Dragon Slayer เก็บไว้เยอะๆดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยตัวซับอะถือขัด 5 ได้ ถึงแม้มันจะไม่ตีบวกอะไรเลยก็ตาม แต่ว่า ด้วยเอฟเฟกต์ขัด 5 เนี่ย มันทำไอ้พวกตัวสื่อเวทเนี่ย เป็นอาวุธที่ดีมากนะฮะ มีอะไรบ้างวันนี้ Fischl นะฮะ น้องเบียว แหม <laughs> ก็อย่างที่บอกผมบอกอะผมหา Klee ตัวเดียวเลย ตู้เนี้ย ตัวอื่นผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะฮะ นี่ 5 กันนะครับ C6 หมดแล้วนะฮะ มา 44 ไปแล้วนะครับ มา อีก 10 ม่วง <laughs> มาโห มาถึงก็บาบาร่าเลยนะฮะ Harbinger of Dawn Fish โอเค อ๋อ Dragon Bane นะฮะ แต่ผมไม่มีตัวใช้อะดิ Dragon Bane เพราะว่า Dragon Bane มันจะเหมาะกับ ตัวไฟใช่ไหม ตัวที่ทำ damage ไฟได้เยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่า <laughs> หอกไฟของผมเซียงหลิงใช่ไหม ซึ่งเซียงหลิงเนี่ย เซียงหลิงจะเหมาะกับ ฟาวเนียส มากกว่า เพราะมันใช้รี Energy ได้ นี่ได้มา 10 เม็ดนะฮะ เดี๋ยวไปดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ย ขออนุญาตนิดนึงนะฮะ เนี่ย Dragon Bane นะ น้ำและไฟ หอกน้ำยังไม่มีนะครับ แต่หอกไฟอ่ะ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวคือเซียงหลิงนะครับ โอเค ต่อผมเปิดไป 50 แล้วใช่ไหม 54 ใช่ไหม โอเค มา ไปอีก 10 นะครับ ม่วง โอ้โหคุณจะให้ผมเต็มโควต้าเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> โอเค น้องซูโคลสนะฮะ โอเค มา ได้มาอีก5เม็ด หนิงกวง ผมก็5แล้วเหมือนกันนะฮะ C6 ไม่พูดผิด C6 แล้วเหมือนกัน ก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับผม มา ฟิช โอ้โห สีดาวมารัวๆเว้ยเฮ้ย เมจิกไกนะฮะ ไม่เร็วนะเนี่ย โอเค เท่าไหร่ 64 นะครับ ผมจะเปิดให้ครบ 70 ก่อนนะครับ มา ขาวนะ <laughs> Ferrous Shadow นะฮะ มา ไปต่อนะฮะ 65 นะครับ 66 นะครับ 67 68 69 นะฮะ จริงๆนี่ 70 แล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ 6 บวก 4 ถูกต้องนะครับ ครบแล้ว โอเค มา ถัดจากนี้ไปนะครับ จะเปิดทีละเม็ดนะครับ ก็ 14 ใช่ไหม 70 โลละ ก็คือ 70 ใช่ไหม ขึ้นไปอีก 10 จะเป็น 80 แล้วก็บวกอีก 4 จะเป็น 84 นะ ครบเท่าที่มีพอดี คงไม่เกลือไปมากกว่านี้ เพราะตอนนี้ 70 แล้ว มันเป็นพิตตี้เลทแล้วนะครับ มาดูกันเลย สีม่วง พิตตี้เลทกู <laughs> ฟิชเชล ได้คืนมา1 คิดซะว่าได้คืนมา1เม็ด พูดง่ายๆนะฮะ ไม่มีนะฮะ ไม่มีอีกแล้วนะฮะ มีอะไรอีก ไม่มีนะฮะ ขาวล้วนเลยเว้ย เฮ้ย ไม่น่าจะ 80 โลแล้วนะ <laughs> ไม่จริงนะ จะ 80 โลแล้วนะ ขาวอยู่เลยอะ เฮ้ย มันจะ 80 ไม่ได้นะเว้ย ทองที่ อย่าบอกนะใช้เต็มโควต้า <laughs> มาแล้วสีทอง Klee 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 yes Klee มานะฮะ Hell yeah ว้าวเยี่ยมยอดนะครับ สมตามที่หวังนะครับ Klee 5 ดาวนะครับผมมาใช้ไปกี่โลวะเนี่ยกู 79 โลนะ <laughs> โอ้โห เกลือกว่านี้มีอีกไหม <laughs> โอเค ถือว่าไม่ยังไงก็ตามถือว่าประสบความสำเร็จในการเปิดหานะครับผม เพราะว่าเป้าหมายคือ Klee และเราก็หา Klee ได้นะครับ นี่น้อง Klee นะครับ อาวุธก็แน่นอนครับ ต้องเป็นLost Player นะฮะ จริงๆอ่ะแพทเนี้ยมันมีอาวุธน้อง Klee ด้วยนะ ผมคงทำกิจกรรมหาแหละ แต่ว่าจะใส่หรือเปล่าอีกเรื่องนึง เพราะว่าไอ้สมุด Klee อ่ะมันจะคงใส่สมุด Klee ก่อน เพราะว่ามันจะมีอีเวนต์นะครับ ที่ทำให้ตีบวกแล้วได้ค่าประสบการณ์ในการตีบวกเพิ่มขึ้นนะ ผมคงตีบวกอาวุธน้อง Klee ก่อนนะครับผม yeah โอเค ไหน ดูอาวุธมั่งนะฮะ เพียบนะฮะ มีของให้ตีบวกเพียบนะฮะ เอาล่ะ โอเคครับ ก็นั่นเป็นทั้งหมดของคลิปวันนี้นะฮะ แหม ก็ <laughs> ใช้โควต้าไป 79 เม็ดนะครับ โอ้โห มึงอะไรมันจะขนาดนั้นนะ แต่อย่างน้อยได้ Klee มาก็ถือว่าตรงตามเป้าหมายนะ <laughs> โอเค ก็นี่เป็นคลิปคั่นเวลานะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ